เอา พร้อม มา เข้าไปเอาต่อเลยครับเด้อ เบิ่งไอ้เป็นมาสิเฮ็ดหยัง นี่ ไปเลย ไปเลย แอลกอฮอล์ไว้จะใส่
มันมีทางเข้ามาเร็วกว่านี้ เอาไง มาจอดในกลาง ใส่เข้าไป เสียบ
เอาสลิงมาไหม อันนี้
ก็มีค้อนอยู่อยู่บ่ มันอยู่ในติดในใบไม้ปานฮังมดแดงให้เลย
ฮะ มีค้อน ต่อตำ ต่อตำ ตำต่อ โอ้ ค้อนน้อยเพิ่น
มาก มาก ง่าย
เอาไปมัดใส่เอา ให้มันเชื่อม
เอาเข้ามาฝั่งใกล้ๆ กล้อง
เสียงหยังครับนี่ เอานี่ครับ
เอาได้ เอาได้ ลีลา
ค้อนน้อยๆ ไม้จิก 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 ไม้นี่เลยค้อนนี่
นี่หรอ
เอาเลย ติดกับงาพะหลาย ค้อนมาซ้ำขี้เล็บนะ
นี่ก็มดดำเลย
นั่นแหละ มีการไปเคาะมันอีกเลย มันนี่ก็ได้บ่
กบก็ฮ้องมัน
เป่าหูมันเสีย ปาด
เอ้า
โอ้ ขอนน้อยเนาะ
กระดอกกระเดี้ยดอกเลย
เหม็น
บ่ได้กินเป็นลังพุ่นบ่เลย
อิหยัง
โพดโพดอก
เหม็นบ่
บ่เห็นบ่ มือสั่นเมื่อกี้ โอ้ย กระดอกกระเดี้ยกระดอกว่ากัน
หนักอยู่ งาเทิง งาข้างน่ะ
อันนี้บ่
บ่ ตัวน้อยบ่ ตัวน้อยนะ
ตัดออกนี่ นี่ ง่ากี่นะ สองง่า สามง่านะ ได้ เอาถุงเขียนดีๆ
เอา
ตัดออกไกลๆ นะตัวนี้ เอา หลุดลงหมดแล้วเนาะ
เอามันหลุดนี่
ตัดง่าก่อนพี่ พี่ค่อยไปตัดแต่งข้างนอก
โอ้ บ่กล้าตัดเลย
ปาดโธ่ อาการสั่นสะเทือนสูงมากเลย
ไปแล้ว
เอ้ย ใหญ่อยู่ หนักอยู่บ่ นี่ คือพุดเอากระเป๋าเด่น
เหยียบขึ้นอยู่ดอก พอแล้ว ก็สิได้มีเบิ่ง 8.7 ลิตร นุ่มไหม ของไว้เรื่อยๆ นุ่ม
ฝนตกบ่นี่
บ่ น้ำหมอก ตาย สลบต่ออีก <laughs> เอาลมเข้า
เอามา มัดนอกอยู่นะ
ใช้เชือก ห้าคนนี่